ครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on ที วี รายการ Motor News on ที วี เทปนี้ก็ยังพาท่านผู้ชมเข้ามาเที่ยวชมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี งานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังชมรายการนี้อยู่ก็ยังพอมีเวลามาเที่ยวชมงานนี้นะครับ วันธรรมดาประตูเปิดเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ประตูปิดเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ประตูเปิดเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ครับวันนี้ผมก็พาท่านมาเที่ยวชมบริเวณของบูธรถยนต์ MINI ครับ บูธรถยนต์ MINI นะครับ ก็มีรถไฟฟ้ามาโชว์นะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาโชว์ ก็คือรุ่น MINI เอส อี แล้วก็ยังมีรถ MINI อีกหลายรุ่นครับ
เข้าไปเปิดกระจกทำไมมันเงียบจังวะหน้าจอมันจะไม่เป็นดิจิตอลครับ
สำหรับรถ MINI นะครับ มีรถไฟฟ้าที่นำมาจัดแสดงในงานนี้ก็ได้แก่ MINI เอส อี แล้วก็มีรถไฟฟ้ารุ่นต่างๆของ MINI ซึ่งอยู่ในส่วนของรถไฟฟ้า MINI Collection นะครับ สำหรับรถ MINI รถ MINI ที่มาเปิดตัวในงานนี้นะครับ ก็ได้แก่ MINI Cooper S Hatch สามประตูครับ สัตว์รถยนต์ ที่เข้าร่วมงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้ได้แก่ Ford บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini Mercedes-Benz Great Wall Motor Rolls-Royce Aston Martin Maserati Peugeot Jeep Toyota Lexus เอ็ม จี Mazda Suzuki Isuzu Hyundai Audi Honda Mitsubishi Nissan Volvo Porsche Bentley Kia Subaru และ Tagano
คือพี่ก็มั่นใจในในตัวแบรนด์ MINI ว่าคุณภาพของรับประกันแบตเตอรี่กี่ปีคะแปดแปดปีแปดปีตลอดอายุเวลาการใช้งานไม่จำกัดระยะทางด้วย แล้วเรายังมี warranty สี่ปีไม่จำกัดระยะทาง warranty รับคืนชิ้นส่วนจากการผลิตนะคะ ส่วน เอ็ม เอส ไอ ก็คือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวแต่ว่าแบตเตอรี่แปดปีก็ถือว่าเยอะมาก ปกติรถทั่วไปมันประมาณแค่สองปี แต่นี่แปดปีค่ะ สภาพ มันมันต้องขาย บางบาง
สำหรับบัตรเข้าชมงานราคา หนึ่งร้อย บาท ผู้ที่ซื้อบัตรมีสิทธิ์ชิงรางวัลรถยนต์ เอ็ม จี อี พี Plus Aura Good Cat สี่ร้อย Tech รถจักรยานยนต์ Kawasaki ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า รถจักรยานยนต์ Honda Super Cub รถจักรยานยนต์ Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า และรถจักรยานยนต์ Suzuki Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ พร้อมของรางวัลที่ระลึกจากผู้จัดงานอีกมากมายนะครับ รวมมูลค่ากว่า สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทเพียงตอบคำถามจากการสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังบัตรเท่านั้นนะครับ